เป็นพวกแบบทำ YouTube ทำอะไรเงี้ยทำบริษัท media production อะไรเงี้ย
เป็นมายังไงถึงอยู่เปลี่ยนจากฟุตบอลแล้วไปสู่กอล์ฟได้คะ
ก็เป็นกีฬาที่คิดว่าน่าจะเล่นได้นานสุดเพราะมันไม่ได้กำหนดอายุด้วยครับ แล้วก็ มันก็เป็นเหมือนกับเป็นเทรนด์ช่วงนี้พอดีอะไรเงี้ยก็เพื่อนๆก็เล่นกันก็เลยแบบ แล้วก็ เวลาเหมือนผมเพิ่งเข้าใจเรื่องการแบบทำเวลาเขาไปคุยธุรกิจกันแล้วเขาไปตีกอล์ฟอะไรเงี้ยอันนี้มันก็มีส่วนเรื่องของ connection เรื่องของงานด้วยอะไรเงี้ยครับก็เลยได้มีโอกาสไป
คิดว่าเจ้าเครื่อง Mini Plus นี้เขามีบีฟบ้างไหมว่านางทำอะไรได้บ้าง AI
ครับ อย่างเลยฮะ
อ่า
นิดหน่อย
นางมี AI อะไรอย่างงี้คิดว่ามันจะช่วยมาปรับการเล่นกอล์ฟหรือว่าช่วยพัฒนาการเล่นกอล์ฟของเรายังไงได้บ้างเอ่ยถ้าเกิดเห็น
เดี๋ยวมาลองดู มันยังสามารถช่วยการเล่นฟุตบอลได้อยู่ไหมฮะ
ได้ค่ะ
ผมก็ยังมีโปรเจกต์ฟุตบอลหลายอย่างนะครับ
อุ้ยได้ได้นี่เขาบอกว่าได้ทุกส่วนเลย แต่ว่าตอนเนี้ยที่ฮิตก็คือที่เกาหลีเนี่ยเขานักกอล์ฟเนี่ยฮิตมาก
อ่า ครับ
ค่ะ
ดีเลย
แล้วมารู้จักที่ Play Store ของเราได้ยังไงบ้างคะ
ก็จริงๆผมเคยมาที่นี่ครั้งหนึ่งแล้วฮะ เคยได้มาแบบว่า ทำงานที่นี่ครั้งหนึ่งอะไรเงี้ย
อ่า
ก็เลยได้มีโอกาสได้แบบว่ารู้จักสถานที่นี้ดีพอสมควรครับพออยู่ที่นี่วันนั้นก็จะอยู่ทั้งวันเลย และลองทุกเครื่องเลยครับที่เขามีอยู่เป็นประจำทุกอย่างเลย <laughs> ดีมากเลยฮะดีมาก
อ่า โอเคงั้นเดี๋ยวให้ลอง Mini Plus เลยแล้วกันนะคะเดี๋ยวขอ Mr. Max แบบว่าช่วยหา he's a golfer right now, he play golf right now. อ่า เดี๋ยวให้ช่วยดูเรื่องวงสวิงแล้วกันว่าเหมาะกับโหมดไหน
อันเนี้ยค่ะเป็นโหมดที่นักกอล์ฟเกาหลีใช้เยอะสุดค่ะ
แล้วให้หมอให้ยายอย่าตาม ดูไว้
ก็อย่างที่พูดไปเมื่อกี้ค่ะที่คุณแม็กบอกว่าโหมดกอล์ฟอะค่ะมันก็จะคล้ายๆกับ ที่ลองเมื่อกี้ค่ะเทนนิสอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าต้องใช้กล้ามเนื้อด้านข้าง
เช่นกันนะคะเขาบอกอย่างที่ว่า กอล์ฟเนี่ยเป็นเรื่องของวงสวิงนะคะ
แต่กอล์ฟอะค่ะจะต่ำกว่านิดนึงจะเป็นประมาณนี้
อ่าโอเคเหมือนวงมันจะต้องก้มต่ำกว่าคืออย่างเทนนิสเขาจะแบบ เออ เออ ชอบชอบชอบเทนนิสมาก เอาพี่เคยเห็นใครเล่นเทนนิสแล้วเงียบบ้างพี่แบบเออ
แล้วก็ตัวเครื่องเนี้ยค่ะเขาข้อดีของเขาคือเขาสามารถปรับความสูงความต่ำอะไรได้หมดเลยจะวงจะสวิงแบบสูงต่ำอะไรเงี้ยเขาปรับได้หมดเนี้ยค่ะ อันนี้เดี๋ยวเขาลองทำให้ดูก่อนนะคะ
อันนี้เขาเปิดโหมดไหนอยู่เขาเปิดโหมดไหน
อันนี้เป็นโหมดสปริงค่ะ
โหมดสปริงนะคะ
จับอย่างนี้เลยค่ะเมื่อกี้เราเอามือจับอย่างนี้ใช่ไหมอันนี้จับเหมือนเวลาเราจับไม้กอล์ฟอะ ใช่
นี่ถ้าเขานักกีฬากันทุกคนเลยอะ
อันนี้เดี๋ยวเขาเพิ่มน้ำหนักนะคะลองทำเหมือนตีกอล์ฟเลยค่ะ
มา เราตีได้มากสุดกับปังย่านะคะเจอ เกิดทางว่าปังย่า
ลองออกแรงกว่านี้ได้ไหมคะแรงๆเลยลองขยับไปข้างหน้าค่ะ ตีไปแล้วก็เดินไปด้วย
ตีแล้วขยับขยับต่อได้เลยให้คุณแม็กซ์สาธิต
เดี๋ยวคุณแม็กทำให้ดูค่ะ อย่างเงี้ยค่ะเดินเดินไปข้างหน้า
แล้วเดี๋ยวลองดูความแตกต่างค่ะ ว่าตอนสั้นและตอนเชือกมันยาวขึ้นเนี่ยตอนเคเบิลมันยาวขึ้นเนี่ยแรงมันแตกต่าง
อันนี้จะช่วยกล้ามเนื้อด้านข้างค่ะ
โอ้
เดินไปเรื่อยๆเลยค่ะ
หน้าพี่ลีซอก็บอกอยู่นะคะว่ามันไม่ง่าย
ไม่มีอะไรง่ายครับ ส่วนกีฬา
เออ พี่เอาเสียงมาพี่เอาเสียงมา อย่าเก็บมันไว้
เป็นไงบ้างคะความ
เป็นไงบ้างคะ เป็นไงบ้างคะความรู้สึก
ดีฮะมันก็จะหน่วงๆหน่อย
หน่วงๆหน่อย
เวลาตีกอล์ฟก็คือมันต้องแบบเหมือนจังหวะที่ downswing มาที่จะ impact กับลูกอะไรเงี้ย
อืม
ต้องใช้กล้ามเนื้อแบบว่าลำตัวสะโพกด้วยด้านข้างด้วย
นะคะ อ่า
ที่ผมต้องมากีฬากอล์ฟอะ ฟุตบอลก็ได้เดี๋ยวฟุตบอลไปแล้ว
<laughs> เดี๋ยวเอาฟุตบอลด้วยไหมล่ะเดี๋ยวเอาฟุตบอลด้วยก็ได้นะเดี๋ยวให้สาธิตฟุตบอลด้วย
อีก
Eccentric ก็คืออย่างที่บอกดูความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อนะคะ
แต่โหมดเนี้ยค่ะอาจจะได้ทั้งสองกล้ามเนื้อทั้งสองฝั่งเลย
ก็คือเรียกว่าได้ทั้งข้างซ้ายและข้างขวา
แต่ถ้าเป็นโหมดนี้เราต้องหันทางด้านนี้ ไอ้กล้ามเนื้อตรงเนี้ยค่ะจะโดนด้วยทั้งสองฝั่ง ตรงที่เขาจับตรงเนี้ย
พี่ลีซอน่าจะรู้แหละเพราะว่าเวลาวงสวิงเนี่ย
ลองดึง
เออ
อันนี้เขากำลังปรับให้มันหนักขึ้นนะคะต้องดึงอะค่ะ
เหมือนตอน
ออกแรงดึงกว่าเมื่อกี้
เขาเรียกว่าอะไรนะต้อง
เดี๋ยวลองหมุนตัวได้ไหมคะ
ไป
โอเคแล้วลองดึงอีกทีค่ะ
เนี่ยค่ะระหว่างที่พี่ลีซอดึงเนี่ยกราฟมันก็จะขึ้นเลยนะ
พอหมุนมาทางนี้ค่ะจะได้กล้ามเนื้อสอง
ว่าตอนนี้ speed เท่าไหร่ power เท่าไหร่แรงอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ แต่เพื่อการ train ก็คือต้องพยายามควบคุมให้กราฟเนี่ย มันอยู่สม่ำเสมอนะคะ โอ้ตายแล้วเหงื่อออกอีกคนนึงแล้ว <laughs> พี่ลีซอบอกว่าโหมดหมดยังอ่ะ <laughs> ช่วยด้วย มี5โหมดเลยค่ะพี่ใช่พี่ได้ลองทุกโหมดเลยค่ะเมื่อกี้เพิ่งผ่านไป2ได้ทุกกีฬาเลยค่ะใช่ multi-sport ค่ะ
อันนี้เป็นโหมดทั้งตัว
คือจริงๆเนี่ยค่ะถ้าเกิดเครื่องนี้จะใช้ให้ดีเนี่ยก็คือมีเทรนเนอร์ช่วยดูแลนะคะจากกราฟแล้วก็ดูท่าทาง อันนี้เขาคล้องอย่างนี้เพราะอะไรนะลูก
อันนี้คือทั้งตัวเลยค่ะจะไม่ใช่แค่แขนแล้วอันนี้จะเป็นทั้งตัวเลย
ถ้าสายล้อมแม็กได้สายก็ล้อมทุกคนได้นะคะ อ๋อ แกล้งแซวแซวไปเรื่อยไปเปื่อยเดี๋ยวมันเงียบ
คุณแม็กบอกว่าเวลาเตะบอลนะคะ อันนี้จะเป็นโหมดฟุตบอลใช่ไหมคะ เวลาเราเตะบอลอาจจะต้องใช้ทั้งตัว เวลาเราวิ่ง เวลาเราหมุนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋ออันนี้มีแบบ ต้นขาพวกแรงในต้นขา
ใช่เป็นการหมุนอย่างเงี้ยค่ะ เป็นแรงช่วงล่างอะค่ะ
เพราะมันส่งเนอะมันต้องใช้แรงจากสะโพกด้วยใช่ไหมอ่า
ใช่ เมื่อกี้เป็นแรงหมุนช่วงบน ใช่
อ่ะเห็นไหมมีศัพท์อีกแล้ว hip rotation เออ
เอาใส่
ซึ่งอย่างที่เห็นนะคะ มันปรับเปลี่ยนได้หลายแบบอย่างที่เมื่อกี้เราเห็นเนี่ย นี่เขามากับแถบแม่เหล็กตรงนี้เลยนะคะ อุปกรณ์ของเขาแล้วก็แปะเข้าไปอย่างนี้เลยปึ๊ก เรามีเสื้อตัวใหม่ให้พี่ลีซอร์เลยใช่ไหม ตอนนี้เหงื่อมาแล้ว เออโอ้
อันนี้มันจะเป็นแรงต้านเวลาบิดค่ะ หมุนตัวอะไร
คือตัว eccentric เนี่ยค่ะ เครื่องเนี่ยมันจะออกแรงดึงเรากลับ ส่วนอีกอันหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นแรงที่เราต้องเหมือนต้านออกไปอย่างเงี้ยค่ะ ในโหมด eccentric นะคะ
ต่อไปเป็นขานะคะ
เดี๋ยวลองดูที่ ขานะคะ เป็นคนเหมาะกับกีฬานะคะเนี่ย
นี้ลองบิดดูค่ะ หมุน
เออ รู้สึกว่ามันต้านกลับอยู่ไหมคะพี่ อย่างที่บอกโหมดนี้นะคะ เครื่องมันจะออกแรงต้านเรา เราต้องต้านมันนะคะ อยากลองโหมดอะไรอีกไหมคะ หรือบอกว่าพอแล้วดีกว่า
ได้เลยได้เลย
<laughs>
ไม่จริงอันนี้มันดีอย่างที่ว่า มันจะมีแรงต้านมันดึงกลับด้วย เพราะฉะนั้น
ใช่
มันจะเหมือน two way เลยฮะ
ใช่ค่ะ
คือเราดึงออกไป แล้วมันจะต้านกลับไอ้จังหวะที่ต้านกลับอะเราต้องเขาเรียกอะไรเหมือนเกร็งรับกลับมา เพื่อไม่ให้มันดีดกลับไป เพราะฉะนั้นเราจะได้ทั้งไปและกลับ
เออเห็นไหม
เราเล่นกีฬาเนี่ยเหมือนสมมติว่าเราเล่นฟิตเนสใช่ไหมครับสมมติเราเล่น
ต้องเลย
bench press อย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ
เราจะเล่นแต่ bench press อย่างเดียวไม่ได้ เราดันออกเราต้องดึงเข้าด้วย
อ่า
อันนี้มันก็จะเหมือนเราดันออกไป แล้วจะกลับมาเราต้องเกร็งกลับมาด้วยเพราะฉะนั้นมันจะได้กล้ามเนื้อทั้งไปและกลับ
โอ้ ขอบพระคุณมากเรียกว่าอธิบายได้อย่างชัดเจนเลยเป็นยังไงบ้างคิดว่าแบบ
โอ้เหนื่อย โอ้เหนื่อย
และด้วยระบบ AI อะไรอย่างนี้ คิดว่าแบบว่า ในอนาคตน่าจะช่วย
ผมว่าอันนี้มันจะดีสำหรับ ระดับที่อาจจะไม่ใช่ beginner หรือ beginner ก็ได้ แต่ว่ามันไปถึง professional ได้ เพราะมันมีค่าอะไรแสดงผลให้เห็นหมด โอเค ถ้าสมมติว่าลองเซตแรกอาจจะยังไม่ดี เซต2ทำให้ดีขึ้น มันก็จะง่ายต่อเทรนเนอร์ที่จะ train ด้วย จะได้ดูกราฟตรงนั้นได้เลยเนี่ยฮะว่าเป็นระดับโปรนะอะไรเงี้ย
ค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณนะคะ คุณลีซอร์ด้วยนะคะที่
ยินดีครับ